ขึ้นดิ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Ultimate Gamer อยู่ผม มิสเตอร์ Ultimate และวันนี้นะเราก็ดีใจนะครับกับพี่เอกด้วยนะครับ ดูเลขครับ ดูตัวเลขครับ หนึ่งล้าน subscriber แล้วนะฮะ
ปรบมือพี่เอกครับดีใจมากไอด้อลผมได้
เย โอเคนะครับก็อ่านี่คืออ่าเป็นหน้าตาของกลุ่มอ่า Caster Room นะครับ ของ Garena Talk เนี่ยก็ก็วันนี้ก็มีอ่าดีเจฟรีดนะครับ
แค่ผมเอสโซเลียเองครับสวัสดีครับ
ครับแล้วก็ Ford นะครับ แล้วก็ L
This is rock Woohoo
แล้วก็ H G S L M นะครับ เป็นอยู่ใน
ฮะ
Garena Garena Talk กันนะครับ
เอ่อ
วัน
ครับ
ครับหน่อยครับ มีใครตดในฮะ
วัน วัน
กิน
วันนี้พวก
นี้ก็
หายเลย
เราก็
วันนี้ก็ให้แต่ละคนนะครับอวยพรให้พี่เอกนะครับ ถ้าเกิดพี่เอกได้ดูคลิปนี้นะ
อ่า นะ วันนี้ผมก็ดีใจมาก ผมขอเปิดก่อนเลยแล้วกันนะ นะนะ
ก็
ก็สำหรับพี่เอครับผม วันนี้ผมดีเจฟีดแห่งเอสโซเลียนะครับ ก็ขอขอบคุณ เอ้ย ไม่ได้ขอบเฮ้ยสัตว์
ขอบคุณ ดีใจดีใจ
ขอแสดงแสดงความยินดีกับพี่เอกด้วยนะครับตะกี้ผมก็เพิ่งมารู้ เพราะว่าเห็นตลอดเลยว่าพี่เอกเนี่ย มีเก้าแสน subscribe ตลอดเท่าที่ผมดูมาตั้งแต่พี่เอกยัง subscribe ถึง ผมดูพี่เอกมาผมก็ตั้งแต่สมัยที่พี่เอกยังได้หกแสน subscribe อยู่จนมาครบเก้าแสนแล้วก็ไม่ได้รู้เรื่อง เลยมาทราบข่าวได้จากพี่แบงค์ตะกี้นี้ว่าครบหนึ่งล้าน subscribe ผมก็เลยรีบเปิดไปดู โอ้โห ไอดอลเราครบแล้วครับ เป็นไอเออเป็น caster ของประเทศเมืองไทยที่เออสุดยอดคนหนึ่งครับ แล้วก็ cast ได้ฮาดีนะครับ ผมก็ขอให้พี่เอกมีทำ cast ดีๆ ตลกๆ หามุกใหม่ๆ ตามกระแสวัยรุ่นเกรียนๆกันหน่อยนะครับผมนะ นะฮะก็ขอให้พี่เอกมีแรงบันดาลใจทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับก็เรื่องอะไรที่ผ่านๆมาก็ขอให้พี่เอกเออสบายใจขึ้นแล้วก็สามารถเดินตามความฝันที่พี่เอกวางไว้ด้วยได้ดีนะครับผมตามความฝันที่พี่เอกอยากให้เป็นนะครับขอบคุณครับ
ตบมือ คนต่อไปครับ คุณฟอร์ดนี่ครับขอ
ลิ้นพันกัน
คุณฟอร์ดนะ
ตื่นเต้นเกิน
เออแล้วครับแล้วพูดกันดีอะเออ
เราจะพูดอะไร
เออเดี๋ยวพูดอะไร
เออเอาง่ายๆนะกันนะขอให้พี่เอกมีคลิปใหญ่ๆยาวๆเอ้ย
ยาวๆไอ้ไอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ยตรงกลางหรือเปล่ายาวๆเนี่ย
ใหญ่ๆยาวๆใหญ่ๆอะไรเอ่ยมีคน
ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็คือ
ไม่ใช่โอเคฮะ
ไม่ใช่
ขอให้
ต่อต่อ
ขอให้พี่เอกมีความสุขตลอดไปได้แต่งงานในภายภาคหน้าในอนาคตเออไงต่อ
นี่ต่อ
เออ แล้วขอให้พี่เอกเป็น ขวัญใจมหาชนเกมเมอร์ชาวไทยอีก กาลนานเทิน
กันแล้วนะ
กระนั้นเถิน
สาธุโอ้
สาธุเฮ้ย
ผมนี่สาธุแทนพี่เอกเลย
โอทวี
โอเคครับ ต่อไปครับคุณ
โอเคต่อไป
เอส แอล เอ็ม นะฮะ แล้วก็ขอต้อนรับ อ่า ดี เจ อ่า Adobe After Effects นะครับ ไม่ใช่ทุย
ไม่ใช่ครับคุณคุณพีทพี่พีทนี่เองครับ
โอเคครับ
ผมเห็นเอ่อใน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 เฟซอยู่นะแต่ไม่กล้าทัก
ดี เจพีทเนี่ยครับผม แล้วก็เอาให้
พี่พีทพูดได้เลยครับ
พีทครับ
ไม่มีสัญญาณดับจากหมายที่ท่านเรียก
เอ่อ
โอเคครับ ไอ้คุณ อ่า เอส แอล เอ็ม นะครับ อ่า อวยพรพี่เอกหน่อยครับ ในเนื่องในวโรกาส
แพรวแพรวเขาชื่อแพรวฮะ
แพลวแพลวอ่ะ
ณัฐแพรว
แพลเอา
ไม่พูดไม่พูดได้ไหมครับ
ไม่พูด
เออคุณดีเจ
โอเค
Adobe เขาไม่พูด
โอเค
แบ
ได้เลยครับ
ผมขอซื้อ Adobe After Effects หน่อยครับ ที่บ้านไม่มี
เออ
ผมพอดีผมใช้เออพอดีผมใช้ Sony Vegas
คุณ คุณ คุณแพรวฮะคุณแพรวพูดได้ไหมครับ
อ๋อ
ผมก็ไม่มี
คุณแมว
<laughs> ดอบบี้
พูดได้ก็
แพรว พูดไม่ได้ โอเคเอ่อ
พูดไม่ได้
ก
อ้าว
็
ไม่พูดอ่ะพูดไม่ได้อ่ะไม่มีไมค์อ๋อเราต้องทำใจ
วันนี้ให้ วันนี้ขอสามคำหน่อยครับ อ่า คนที่พูดไม่ได้ก็พิมพ์มา
ขอสามพยางค์ดีกว่า
ขอสามคำให้พี่เอกครับ
เดี๋ยวผมจะพูดให้อ่ะพูดพูดแล้ว
สำหรับ channel
ฮัลโหลฮัลโหล
นะทำ
อ่า
ได้ยินยัง
ฮะ
ดีแล้วเสียงน่ารักจัง
เสียง อ้าว พูด พูดได้แล้ว อ้าว แพรวครับ อ่าอวยพรให้พี่เอกหน่อยครับ
เออครับ
ก็ดูพี่เอกมาตั้งแต่สองแสน sub และ ก็ล้าน sub และก็ขอให้พี่เอกอยู่กับพวกเราไปนานๆ
โอ้
มีความสุขมากๆ
ครับ
เย
เย้้
และสุดท้ายนี้นะครับ อ่า ให้ทุกคนทิ้งลิงก์มาใน Garena ฮะ
ลิง
แล้ว
จริงไหมครับ
ลิง
ลิงก์ ลิงก์ YouTube ของตัวเองนะฮะ Channel Channel เดี๋ยวผมเอา
อ๋อ
อ๋อ
ไปแปะไว้ใต้คลิป แล้วก็ สามคำสุดท้าย
ยังโฆษณา
เย้
ของ
อะไรเลย
ให้พี่เอกนะฮะ
อ่ะเอ่อก็
อย่างเช่น น่ารักจังอะไรประมาณเนี้ย
ทิ้ง
สามคำสุดท้าย
อ๋อ
จะให้พี่เอกอยากให้พี่เอกคำว่าอะไรบ้าง
ได้เลยครับ
รักพี่เอก โอเค
เอ่อ
อ้าว <laughs> โอเคครับ มีคนให้ลิงก์มาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเอาไปแปะไว้ channel อ้าว ไม่มีเหรอ
เดี๋ยวผมกำลังหาผม
รักต่อไป คุณแพรวครับ มีอะไร มีไหมครับ มีไหมครับ คุณแพรวครับ
ผมมีช่องผมนะอ่ะ
แถว
เดี๋ยว
อืม
เอา
ผมให้ลิงก์ไปเรียบร้อยครับ
เอ้ยแถวเอาไม่
คุณแพรวคุณแพรว สามคำรักนะคะ
คุณแพรวรักนะคะ
โอเคครับ
ฮิว
วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอ part ใหม่กินเกียนกับกลุ่ม อ่า Caster Room นะครับ
กลุ่ม
เข้ามาพูดคุยกันได้นะฮะ
แอ
ใครที่เห็น
ครับผม
สำหรับกลุ่ม caster ที่เป็นกลุ่มแรกนะครับ ที่ผมสร้างขึ้นเพื่อ จะได้พบปะคุยกันกับทุกคนนะครับ
เออ
วันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนครับ กับ อ่า อ่า มิสเตอร์อัลติเมทและ
เจฟิตเอฟโทเรีย
และ
เกอร์
For this is rock
และ
เจโรบี้ คุณพีท
และ และ
และ
เอส แอล เอ็ม หนูแพรว
โอเค วันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนครับ ไปเจอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตบมือ ตบมือ